พอโทรศัพท์โดนแดดกล้องมองไม่เห็น มองเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมกล้อง
ก็ถ่ายไปงั้นแหละแต่มันไม่มองเห็นเลยเข้าร่มถึงเห็นไง เอาถ่ายเอาเร็วๆ เอาไปหาอะไรงัดดิ นี่ช่างเล็ก
ล่าง
กดลงกดลง หมุนออกมาดิหมุนออกมา จับหมุนลังออกมาทางนี้ดิ ดึงมาดึงมาเลย ต้องเปิดด้วยเหรอข้างบนนี่
เปิดครับไม่เปิดดึงไม่ได้หรอก
ดึงไม่ได้ ไม่มีแรง
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน งัดงัดงัด
นะ
ไม่ใช่มันไอ อย่าไปตี เดี๋ยวจะว่าเป็นที่เราอีก มีอะไรอ่ะ
พึ่งนะพ่อ แล้วก็มีรัดกลาง
โอ้โหนี่ละมั้งกูว่ารัดนี่ละมั้งที่จะแตกเนี่ยกลางเนี่ย
ไอ้ตัดออกตัดออก นี่ตัดข้างนอกนี่เลย ไม่ตัดหรอกไม่ให้เห็น มองไม่เห็น ขาดแล้วจะดูวิธีการงัดไงปลอดภัยไหม
เล็กงั้นให้เขาดิ มันไม่ถนัด
นั่นแหละอย่างนั้นแหละพ่อ
นั่นแหละถูกแล้ว กดลงหน่อย
วางนี่แตกเนี่ยดึงออกไปก่อนนะไอ้กลมๆเนี่ยนู่นแตกอันนึงแล้ว
เกามั้ง
กะไอ้
โคนอ่ะ
ไหน
เกา
ง้างออกมาดูดิ
เป็นคนเหรอ
แตกอ่ะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีรอยแตก
เหมือนกันเลย เหมือนกันนะ เกียงไกรเกียงไกร
ยกอันนี้แผ่นนี้ออกมา ดึงแผ่นนี้ออกมาหน่อยนึง เหมือนกันเลย นี่
มันรัด กระเบื้องกันมาไง มันไม่ยอมปูรัดไว้ไว้ไง
โอ้นี่กูเหี้ย
ตัวนี้ก็ รังสองก็มีรอยเหมือนกัน
โอ้โหบานเลย
บานเลยเนี่ย
ไหน
นู่นเนี่ย
นี่ลาวไปอย่างนี้
ตรงกลางนะครับ
โอ้โห
ยาวเลยนะ
แบบเราอีกแล้ว
แล้วก็ ต้องดูอันนี้
ยกได้แต่สันน่ะ
ตรงนี้ก็ยาวเหมือนกันครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งกัน
รอยต่อไปยันนู่นเลย